ครับผมสาธิตครับ ชื่อเล่นชื่อหน่อย ใช้รถ TMAX ของ Yamaha อยู่ครับ คือผมชอบ Big Scooter เพราะมีความสะดวกสบาย โดยเฉพาะ Yamaha TMAX สามารถพาผมไปได้ทุกที่ มีเทคโนโลยีที่ดี มีเครื่อง CVT ที่ทันสมัย ขับขี่ง่าย นุ่มสบาย ก็เขาก็ยังบอกว่าขี่ TMAX เหมือนนั่งโซฟาเคลื่อนที่ อันนี้จริงเลยนะครับ ผมยืนยัน รถอาจจะดูใหญ่โตแต่ขี่ได้สะดวกสบายมาก ผมเองใช้ TMAX มา 5 ปีแล้วครับ สามารถออกทริปได้สะดวกสบายและไปได้ไกล โดยไม่มีความเมื่อยล้าอะไรเลย moment ในการขับขี่ TMAX นี่มีความประทับใจมีหลายส่วนครับ ทริปใกล้ ทริปไกล ทริปใกล้ๆ ไปทะเลพัทยา ทริปไกล มีไปบุรีรัมย์หรืออาจจะไป จันทร์หรือตราดที่เคยไปมานะครับ แต่ว่าความประทับใจในการขี่ TMAX ไปต่างจังหวัดเนี่ย 1. ทำให้เกิดความมั่นใจ 2. ขับขี่ปลอดภัย สามารถเรียกความเร็วได้ดี TMAX เป็นรถที่ขับขี่แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าอยากออกทริปอยู่ตลอดเวลาชอบ TMAX มากครับ Trip and Train วันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่ม skill ในการขับขี่จากผู้ฝึกสอนและจากผู้มีประสบการณ์อย่างอาจารย์เป็ดทำให้ผมรู้สึกว่าขี่ TMAX ได้ดีขึ้นอีกเข้าโค้งได้มั่นใจขึ้นอีก ทั้งๆที่รถเนี่ยมี CVT มีระบบช่วยเหลือมี Engine Brake ทำให้ผมรู้สึกว่าวันนี้ผ่านการฝึกอบรมจากทริปนี้แล้วเนี่ยผมคงขี่รถ TMAX ได้มีความสนุกยิ่งขึ้นครับ TMAX ของผมก็คือเร็วเร็วในที่นี้คือขับได้เร็วดั่งใจสบายสบายของ TMAX ก็คือขับขี่ไม่เมื่อยล้านั่งนุ่มสบาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือปลอดภัย คือ TMAX สามารถเร่งรอบเร่งความเร็วได้ดั่งใจ ขนาดรถของผมไม่ได้แต่งเลยนะครับ เป็นรถมาตรฐานเดิมๆผมก็มั่นใจครับ